สวัสดี FC ค่ะ FC แม่ต้อย เบิ่งแน่ล่ะค่ะพี่น้อง ลูกชายหลาข่อยมานั่งเฝ้า เพิ่นสิหิวล่ะคือเพิ่นมานั่งเฝ้าแม่ต้อย เอ้ย ลาหิวข้าวละซั่นบ่หืม ลาหิวข้าว มานั่งเฝ้าหน้าห้องหน้าประตูเลยได้เดี๋ยวนี้ค่ะพี่น้อง FC ลาหิวข้าวซั่นบ่ลาเต้หิวข้าวซั่นบ่ลูกเออเลยลูกชายรอ ลูกชายรอแม่หิวข้าวซั่นบ่ น่ะ หิวข้าวน่ะ <laughs> น่ะไปซั่นไปกินอาหารไปเฮาไป ไปกินอาหารไป ไปเจียอาหารลูกชายกันค่ะเหี่ยวมา มาเร็ว ย่างก่อนย่างก่อน ไปก่อนก่อนย่างก่อนเร็ว มามามา มาเร็ว ย่างก่อนอย่าไปหยอกอ้ายมา มาพี่มาพี่ มามากินอาหารเร็ว เร็วเร็วเร็ว มามามา ได้เวลาให้อาหารเพิ่นล่ะค่ะ เพิ่นอยากกินอาหารเพิ่นล่ะไปหาแม่ต้อยอยู่ห้อง สมเกียรติ โอ้ย เอ้ย มามา สมเกียรติ มาพี่มาพี่ เบิ้งเบิ้ง อันนี้อ่ะ เย็น ได้เวลาให้หัวอาหารเพิ่นล่ะค่ะ เพิ่นน่ะกินยำกลมๆเป็นตาแซ่บคัก เย้ย เบิ่งเดี๋ยวแม่ตักน้ำมาให้ กินในหันละ เดี๋ยวแม่ตักน้ำมาให้เด้อ กินกินให้มันอิ่ม อันนี้นะ ได้เวลาเกียหัวอาหารลูกชาย เพิ่นหิวอาหารแล้วเพิ่นก็ย่างไปหาอยู่ห้องโลด ไปกินมันอิ่มเต้ อย่ามา จักหน่อยก็แล่นไปหาอีแม่อีกกินให้มันอิ่ม กินเป็นตาแซ่บคักยำกลมๆอยู่ไปไปกินอย่ามาอย่ามา มันไปกินไปกินหัวอาหารน่ะมันอิ่มไป ไปเร็วไปเร็วบังลาไป มันไปกินอยู่ผลอย่ามาหาแม่ โอ้ยก็เลยสิมานั่งเฝ้ากันเนาะ มานั่งเฝ้าเฮ็ดหยังล่ะท่าน หลาเล่มเล ไปไปกินอาหารน้ำน้องมันอิ่มไป <laughs> มาเฮ็ดเล่มเลหยังอยู่นี่หิว ฮะ อ้วนเตะเอ้อ อย่ามาเฮ็ดเล่มเลอยู่นี่ไปไปกินอาหารน้ำน้องไป อิ่มแล้วซั่นบ่หืม พุ่นน้องกินอยู่พุ่นไปไปไปกินน้ำน้องไป บัดท่านั่นละย่างไปเฮ็ดเล่มเลอยู่หน้าห้อง บ่ลาบ่ได้หิวซั่นบ่หืม เบิ่งดังเป็นหยังคือบาด ไปกัดอีหยังนำเขามาบ่ คือดังบาดนะหืม ลาไปนอนไสเมื่อคืนนี่ หืม ลานอนอยู่หน้าบ้านบ่ ส่วนอันเท้าอัน เท้าขี้หนาวขี้ร้อน ไปไปกินไป โอ้ยจะแม่นเฮ็ดเล่มเลยเนาะเตเนาะ ไปไปกินข้าวนำน้องไปล่ะไป อะไรเร็วปลอ เว้านำก็บ่ได้ เว้านำก็บ่ได้ เอานอน เอานอนซ้ำบัดนี้ เอา เอานอนซ้ำ เอานอนลงซั่น นอนลง เอานอนลง นอนลง <laughs> เว้านำแล้วนอนซ้ำ ลาไปได้ ลาไปได้ละ อะไร นอนซ้ำบัดนี้เด้อ คุณชายรูปหล่อ จับมือแน่ จับ <laughs> มือแน่เร็ว ส่วนน้องเพิ่นก็กินอันอาหารขมๆอยู่พุ้น อ้ายเพิ่นก็นอนเล่มเลอยู่บัดนี้ สงสัยสิบ่ทันอยากคือ นั่นน่ะ เซาโหบโหบอยู่ นี่ ลูกชาย ลูกชายข่อย เอา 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 จักสิลุกจักสินอนบัดนี้ เอา เพิ่นนี่ พุ้น ไปเบิ่ง ไปเบิ่งน้อง ไปเบิ่งนายหิวพุ้น นายหิวมันกินเซยอยู่พุ้น <laughs> บักหิวมันกินเซยอยู่พุ้น กินฮอมสิหมดกะละมังแล้วพุ้น ไปเลย <laughs> บักหล่าข้ามานอนอยู่นี่ บักหล่าบ่ได้กินนำน้องแล้วพุ้น ไปแหม พุ้นน่ะ น้องหิวกินเซยอยู่พุ้น เห็นบ่ น้องหิวกินเซยอยู่พุ้น น่ะ อันน่ะ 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 เอาโดนแม่หยังมัน หืม หืม อิ่มแล้วบ่หิว หิวอิ่มแล้วบ่ หืม มาดูดเฮ็ดหยังเต้ เต้มาดูดแม่เฮ็ดหยัง หืม เบิ่งมันนอน นอนเมียบเฮ็ดเอ็ดเป็ดอยู่ อย่าย่างมา เนี่ย ย่างมาก็ย่างมานำ พุ้นไปหาน้องพุ้น ไปกินอาหารให้มันแล้วนั่นไว้ ไปกินอาหาร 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 โอ้ย ย่างมาเด็ดหยังเนาะ ไปละ ไปกินอาหารพุ้นไป โอ้ คันเพิ่นหิวอาหารเพิ่นสิย่างไปหาแม่ต้อยโลดค่ะ สองโตนี่ โอ้ ไปแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ ครูหนึ่งจ้า <laughs> น้ำฮ้อน น้ำฮ้อนบ่ไปเอาอยู่ห้องแม่ มันมี จังบ่ได้จุดนี่ มี ต้มอยู่ เมื่อกี้นี่แม่ก็กินกาแฟอยู่ บรรยากาศตอนเช้า นายหิวนายเต้
เป็นไงบ้างมันหิวโดนกัดเมื่อวานอ่ะ
เดี๋ยว หิวโดนกัดบ่
พ่อปล่อยมา
ถ้าปล่อยแล้วมันกัดด้วยแล้วบ่แม่นมันบาดอยู่ติซ้ำพ่อมื้อคืนนี่มันนอน
ดูตรงคอ มีนิดนึงมั้งไม่น่าจะเยอะ ไม่เข้าหรอกผมว่า
ปอกข้อไปใส่ละ เบิ่งเบิ่งปอกข้ออยู่ อ่ะอ่ะเอาเอามันหลุด
ไม่เข้าหรอก
อันน่ะอันน่ะอันน่ะ มันขนยาว ต้วมเตี้ยมนายเต้ก็ต้วมเตี้ยมนายหิวก็ต้วมเตี้ยมเออ พุ่นน่ะน้องกินอาหารแล้วแล้วเพิ่นจังไปกินน้ำก้น นั่นน่ะ กินแล้ว อารมณ์ดีบัดนี้ กินแล้วอารมณ์ดี อารมณ์ดีนอนหยอกเซย นอนเซย ส่วนไอ้เต้เพิ่นบางหันน้องหิวกินเพิ่นก็บ่ไปกิน เพิ่นบ่ไปกินนำ มาเด้อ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  อ้าตาย <laughs> แล่นต่ำพุ่นน่ะแล่นออกหนาค่ะ ไปแล้ว ลงลงสาไปแล้ว ลงลงสาไปแล้วไปหาหยังละเต้ เต้ไปหาหยังละเต้ ค่ะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ต้อยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้แม่ต้อยก็เอาคลิปน้องหิวน้องเต้มาฝากคือเก่าเนาะค่ะเป็นกำลังแรงใจให้แม่ต้อยเนี่ยขอบคุณ FC ที่เบิ่งแล้วบ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนเนาะค่ะกับความสดชื่นกับดอกไม้สวยๆค่ะขอบคุณค่ะ